สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชี้แจงไทม์ไลน์แตงโม ภัทรธิดา ออกประกาศขอโทษคนใกล้ชิด ร้านอาหาร กองละคร ทำให้หลายคนสะดุ้งกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงชื่อดัง แตงโม ภัทรธิดา ล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอออกมาเขียนข้อความประกาศขอโทษแจ้งไทม์ไลน์ตั้งแต่ช่วงระหว่างปีใหม่ถึงช่วงนี้ 13 มกราคม 65 ขออภัยทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิด ในรถ ในร้านอาหาร ในโรงภาพยนตร์ ในลิฟต์ รวมถึงกองละคร งานนี้แน่นอนว่าคนในวงการและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ โดยนักแสดงสาวแตงโมได้เขียนข้อความขอโทษคนใกล้ชิดผ่านทางอินสตาแกรมระบุเนื้อหา 13 มกราคม 65 โมต้องกราบขออภัยทุกๆคนที่อยู่ใกล้ชิดกับโมด้วยนะคะ ระหว่างช่วงปีใหม่มาถึงช่วงนี้ เช่น ในรถ ในร้านอาหาร ในโรงภาพยนตร์ ในลิฟต์ รวมถึงกองละคร โม ตดค่ะ เรียกว่าออกมาโพสต์แบบนี้ ถ้าไม่อ่านให้ถี่ถ้วนก็ทำเอาตกอกตกใจกันยกใหญ่เลยทีเดียว เพราะช่วงนี้คนบันเทิงหลายคนทยอยออกมาเปิดไทม์ไลน์ขอโทษขออภัยยกใหญ่ หลังคนบันเทิงเหล่านั้นได้รับเชื้อโควิด -19 เข้าไป และทำให้หลายคนอยู่ในภาวะเสี่ยง ด้านชาวเน็ตในโลกอินสตาแกรมก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น อาทิ ฮาแม่ โอ๊ย ใจหายวาบ เล่นซะขนลุกเลย ตกใจหมดเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ